เนี่ย พี่น้อง พี่น้องว่าหยัง งามงามพี่น้อง ออกสีแดง พี่น้องว่าแม่นข้าวฟางวะนี่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่สายเอเชียว่าซั่น ข้าวฟางพี่น้อง ถ้านัดจำบ่ผิดนะน่าจะแม่นข้าวฟางนี่ครับเนาะโอ้ย งามงามสุดลูกหูลูกตา ไร่ข้าวฟาง จักหน่อยสิมีไร่บักเดือยพุ่นเด้นี่ โอ้ใหญ่อยู่สีตอนนี้กำลังงามครับผม ที่แรกว่าคิดว่ามันเป็นดอกมันบ่แม่นดอกมัน มันน่าจะเป็น เขาเลยอะเมล็ดมันเลยอะนี่ พี่น้อง นี่ เออว่านี่ ข้าวฟ่างเลยเอาไปเฮ็ดอาหารนกอาหารสัตว์นี่ละมั้งนี่ข่อยว่านี่ งามครับงามนี่สุดลูกหูลูกตาเลย โอ้ น่าถ่ายรูปครับ